Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผม <laughs> ผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ว้าว ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> กับค่ำคืนในแสนหวานแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มกับ 7 นาทีนะครับ <laughs> ไป ผมก็ไม่เหลือการแข่งขันอะไรแล้วนะครับเพราะวันนี้ตีการแข่งขันจนหมดแล้วนะครับ <laughs> ไปดูลีกหน่อยนะครับผม เฮ้ย น้องๆทำพี่อยู่อันดับ100เลยเหรอ <laughs> บ้าไปแล้ว ผมจะหลุดจากแรงเพชรแล้วนะครับ Dominator เนี่ย โอ้โห ที่ผมใฝ่ฝันมานาน ทุกคนทำไมทำกับผมอย่างนี้ วันนี้ต้องจัดหนักๆกันแล้ว โอ้โห ในเสาร์ผมก็ยังไม่ฟื้นเลยนะครับ จากการแข่งขันเมื่อพักใหญ่ๆ <laughs> อะ ผมคิดว่าไม่น่าเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเอาสัก ตัวนี้ ไม่น่าไหว เอาตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เอาเป็นตัวนี้ กินเนื้อ2ตัวเลย จัดหนักๆกันไปนะครับ แต่ว่า อ่ะลุยอ่ะ สู้ได้แน่นอน <laughs> มาดูคู่ต่อสู้หน่อยนะครับ ว่าจะเป็นใครนะครับ แต่ผมดูแล้วลีกผมในวันนี้ ในตอนนี้รู้สึกว่าเห็นไหม <laughs> ชนะทางหมดเลยว่ะ <laughs> คือว่าก็ไม่ได้แข่งมากเท่าไหร่นะครับก็ถือเป็นโชคดีของผมนะ โอ้โหเสียงโนหูมากเลย <laughs> หูจะแตกนะครับขออีกนิดนึงก็แล้วกัน ดูดิเดี๋ยวผมจะทิ้งเวลาให้มันกังวล <laughs> ว่ากูจะทำอะไรวะเก็บไว้หนึ่ง <laughs> กังวลไหมผมอยากรู้เหมือนกันมันกังวลไหมผมว่ามันกังวลมากเลยนะเอ้ยมันจะทำอะไรวะอะไรเงี้ยมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> เอามาสิ ใส่เข้ามาตาเจปล่าโอ้ยเปลี่ยนตัวนะครับผม หนาโอ้โหเปลี่ยนตัวมาโจมตีเลยอะโหด โหดจัดจัด โจมตี2ไม่ได้เดี๋ยวผมลงนะผมป้องกัน1ไว้ก่อน <laughs> ไอคนนี้มันเอาจริงนะครับ สำหรับลีกแล้วคนนี้มันเอาจริงจัดๆนะครับ มาเลยของผมก็ไม่ได้แข่งมากนะผมจะพูดให้ฟังนะครับนี่ขนาด Nominator นะ ค่าพลังเลือดพลังโจมตีก็อยู่ที่ 400-500 นะครับสูงสุดที่ผมเจอน่าจะเป็น700นะครับ <laughs> แต่ผมไม่มีเวลาตีไงถ้าผมมีเวลาตีที่หนึ่งจะไปไหน นะโม้ขอโม้หน่อยที่หนึ่งจะไปไหนนี่ <laughs> แต่ก็ไม่ได้มีเวลาตีนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆ จะเป็นที่หนึ่ง Nominator หรือคือ rank เพชรนั่นแหละหรือว่าเป็นที่100ก็ได้การ์ดเหมือนกันนะครับ ผมเคยได้ที่หนึ่งมาแล้ว แล้วมันก็ไม่ปลดล็อกให้ผมด้วยโอเค ทีนี้ล่ะฉันเอานายตายแน่ <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย จัดการมัน นาโตเซราทับ นี่นะเรียบร้อยเคลียร์ไปสวรรค์แล้วนะครับ <laughs> ทาเจบาร่าเราเจอกันครั้งที่2แล้วนะ อันน่ะ up skill มาแล้ว up step มาแล้วนะครับไม่ใช่ skill up step มาแล้วมาเซ ใส่แน่ โอ้ยใส่5เลยเหรอทาเจบาร่านายโหดไปแล้วไม่นะโอ้ย ขอฉันขอโทษด้วยนะโตเซราทอปเดี๋ยวฉันจะเป็นคนปิดบัญชีให้นายเอง1 2 3โอ้โหต้อง3เลยเหรอ4ด้วยการ stack มันนะครับ <laughs> เอ้าไม่ป้องกันด้วยอ่ะ จะเก็บไปไหนตายซะ <laughs> ปกตินี้ทาเจบาร่านี่จะอยู่ข้างผมนะผมใช้ประจำเลยอุ้ยมึงมีการ์ดวับด้วยอ่ะแต่ว่าเลเวล1อ่ะ <laughs> อยากได้ไอ้บ้า <laughs> โอ้ยโจมตี5เลยไปแล้วมั้งผม <laughs> มันก็หมด stack ไปนะครับมาเจ้าตัววุ่นวายของเรานะครับ มันชื่ออีลิตาตอนนะครับอีลิตาเตอร์ <laughs> อีลิตาเตอร์นะครับ อ๋อมี FC เคยบอกว่ามันเป็นอะไรนะเจ้าตัววุ่นวายนะครับ อะไรประมาณนี้งับมันก็วุ่นวายจริงๆแหละ ถ้าเราเปิดการ์ด ใส่แรงก็จะได้มันบ่อยๆนะครับ <laughs> คิดว่าฉันจะตกไปง่ายๆเหรอพวกนายคิดผิดแล้วอุ้ย88เลยเหรอทีเดียว จาก100เป็น88เลยเหรอ ไหนอันดับ1เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย 1,800เองแต่ไม่มีเวลาตีหรอกนะครับ <laughs> พุ่งตรงนะครับช่างมันเราอยู่88ให้ได้1,000 DNA เลยอยากได้ DNA แล้วเกินนะครับ เอ้ยนี่200ยังดีนะครับ ต่อไปก็เป็นแบงค์เขียวแล้วกัน <laughs> โอเค สำหรับผมตอนนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ ฉันยองแย่งดูแลพวกนายก็จะประมาณนี้นะฉันก็จะใช้เดี๋ยวให้คิดก่อนนะครับเอาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ <laughs> ผมอยากแพ้มั้งไงเรื่องของเรื่องผมอยากแพ้มั่งนะครับลุยคือตลอด2วันมานี้ที่ผมเล่นลีกผมยังไม่แพ้ใครเลยนะผมก็เลยอยากแพ้มั้งไง เรื่องก็มีแค่นี้นะครับ <laughs> กูได้แพ้สมใจนะมาแล้ว <laughs> มาเลยแล้วผมจะไม่ตัดออกเลยนะ มา ป้องกัน1ไว้ก่อนถ้าเราโดน2เราไปนะครับ มาเลยมาเลยตัวที่น่ากลัวที่สุดก็คือตัวน้ำนะครับ โอ้ <laughs> พูดเลยว่า <laughs> มาเลยอ้าวชอบคิดว่ามันแข็งแกร่งจัดๆนะครับมันโจมตีผมไปก่อนนะผมป้องกัน2 <laughs> นายคิดผิดแล้วตัวสุดท้ายของนายนี่แหละจะเป็นจุดบอดโอ้โหเลือด500เลยนะ <laughs> ไอจุดบอดนี่เลือด500เลยนะครับ โจมตี2ฉันก็ยังอยู่อาจารย์ <laughs> เสร็จแล้วเอาเซมันเลย <laughs> ฉันนี่แหละจะคำรามใส่หน้านายมันเลย อะไรกาโซลัส โจมตี3หนี ยังอยู่ทีนี้แหละมึงตาย <laughs> มันคิดว่าผมจะโจมตีผมไม่โจมตีหรอกมาเลยกล้าใส่ไหมล่ะโถ <laughs> ชิบหายโจมตี3เหมือนมันรู้นะครับ เก็บไป1อีก ดุเดือดดุเดือด <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยราชาโซลัสจัดการมัน1 2หูต้อง3เลยเหรอแล้วการ stack มันด้วย4นะครับแต่ผมไม่ป้องกันเลยเก็บไว้ตัวสุดท้ายนะครับ <laughs> เก็บงานเรียบร้อยโอเค <laughs> 188มาเลย188เนี่ยต้องโจมตีถึง3นะเฟ้ย <laughs> มาเลยดีนะเราเก็บตัวสุดท้ายที่มี damage เยอะที่สุดไว้นะครับแต่ถึงเลือดจะน้อยก็ตามโจมตี4โอ้โห แจ๋ว <laughs> นายโดนหลอกแล้วโหมีแค่73เองต้องโจมตีเท่าไหร่วะเนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายจะจัดเลยนะครับ1 2 3 4 5เลยเหรอ120ก็เหลือ60 60ป้องกัน1ก็พอนะครับ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 24บวกกับ 4.2% นะครับ เอาอีกหนึ่งดีป่ะ <laughs> เดี๋ยวพลาดนะครับแต่จริงป้องกัน1ก็พอแล้วนะครับ บวก 4.6% นะครับ61จริงๆด้วยนะครับอย่างที่ผมคิดเลยนะครับเพราะเวลามันลดมันจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะแต่มันบวกมันจะบวกแค่แบบว่าเท่าตัวมันบวกแค่ครึ่งเดียวนะครับ <coughs> ยังไงเฮ้ยไม่ใช่ เวลามันลดเท่าตัวแต่มันบวกครึ่งเดียวนะครับ เฮ้ยตะกี้เราป้องกัน2แสดงว่ามันโจมตี2เมื่อมันโจมตี2ตายซะผมไม่ได้มองเลยไม่ได้สังเกตนะครับตะกี้งับ โอ้โหอุตส่าห์อ่อยให้ยังชนะนะครับ <laughs> ชนะแล้วเฟ้ยนะพี่เขียวของเราเนินไม่ต้องไปสนครับเด็กเกลงเกอะไรอะไร เนินอันดับมาแล้วครับ85นะครับ ขอการ์ดทองสักใบอ่ะกูจะเลิกเลย <laughs> เอ้ยได้การ์ดเงินว่ะ <laughs> โชคดีจะจัดโชคดีตรงที่ได้ของแถมเนี่ยครับโอ้โหได้ดีเน1,000โอ้โหโอ้ยราชาโซลัส เฮ้ยนี่แหละสิ่งที่อยากได้กับ300ทำไมผมถึงดีใจราชาโซลัสนะครับเพราะว่าราชาโซลัสของผมมันยังไม่เปิดนะครับ ผมยังไม่มีเลเวลสุดท้ายเลยเห็นไหมทุกคนมีเลเวล30เองนะครับขอไปปามเด็กดื้อก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมึงก็ได้ลงนะโถเอ้ยแกล้งกูแล้วไง <laughs> มาจัดไปก่อน กล้าพูดเลยนะครับว่าเป็นการ์ดเงินที่ให้ดีเนน้อยมากเลยนะครับ แม่งไอ้60เองบ้าไปแล้ว <laughs> ช่างมันนะครับไปลุยต่อดีกว่านะครับ มา เฮ้ย มีคนฟรีมีคนฟรีนะครับ มาเดี๋ยวทีนี้ผมจะใช้บรรดานกทั้งหลายนะครับผมจะใช้กินเนื้อไปก่อนละกันแล้วนกตัวนี้นะครับแล้วนกตัวนี้ <laughs> โจ๊กเกอร์ตัวสุดท้ายนะครับลุยสำหรับคนที่ติดตามผมมานะต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันละกันนะครับ <laughs> โอ้โหดูตัวแรกสิ <laughs> แต่ว่าไม่แพ้ทางเลยนะจะบอกให้เอ้ยแพ้ทางนะถ้ามันเปลี่ยนตัวนะครับแต่ผมก็จะยับกูไหม เอ้ยยับก็ไม่ตายนะครับมา ต้องขอขอบใจทุกๆคนด้วยนะครับขอขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ติดตามกันมานะครับตั้งแต่ผมเล่นเลเวลแรกมานะครับไล่มานะก็ตอนนี้ก็ นี่แหละผมจะได้วิบวับแล้ว <laughs> หลังจากที่ได้วิบวับมาเมื่อนานมาแล้วอะเราพูดกล้าพูดเลยนะครับเมื่อนานมาแล้วนะครับ แต่หน้ามันมีส่องนะมันเปลี่ยนตัวมามันก็ยังล้มผมไม่ได้นะครับ หลังจากที่นานมาแล้วนะครับ คราวนี้ลีกนี้แหละผมจะต้องได้วิบวับอย่างแน่นอน ใส่มาเลย มันมีแต่วิบวับอะพูดตรงๆเนี่ยอิจฉาจะจัดเลยนะครับ ดังนั้นจะต้องล้ม ทุกคนมันให้ได้ความอิจฉามันเกิดในใจฉัน <laughs> ตายซะเถอะ <laughs> พูดได้คำเดียวว่าตายซะเถอะจริงๆแล้ว โจมตีสองดีไหมแล้วเก็บ เฮ้ยมันเก็บไปล้มตัว ไม่ได้ต้องล้มแล้วเพราะว่าโมโหนะครับ <laughs> เพราะว่าตัวสุดท้ายเราเป็นนกนะครับ มันเก็บไปแล้วผมลืมไปเลยเนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยนตัวนะครับชิบหายแล้ว ถ้าเนื้อผมตายไปนี่โอ้โหตัวนี้ปัญหาเลยนะครับปัญหาหนักเลย180เฮ้ยเพิ่มก็200กว่าแต่เลือด600เลยนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร โจมตี3ไปแล้วนะครับ เงียบลาก่อนโอ้โห ถึงหน้าไม่หล่อแต่ก็ นายทำให้ฉันมีประสบการณ์ดีๆ <laughs> ฉันมี7ตายซะเถอะ1 2เฮ้ยต้อง3เลยเหรอเก็บไว้4นะครับไม่ใช่ไม่ตายตัวสุดท้ายตายซะ <laughs> ทีนี้ก็ชนะแล้วนะครับ นี่นะบอกแล้วถ้าเจบาร่านะต้องอยู่ข้างผมนะครับ <laughs> มา ถ้าเจบาร่ารับให้เพื่อนหน่อย นายคือผู้เสียสละเรื่อยมาในเกมนี้เราชอบนายเป็นอันดับต้นๆเลย ฉันจะบอกให้ถ้าเจบาร่าเอื้อ เรียบร้อย การเสียสละของนาย จะไม่ สิ้นหวัง จะไม่หมดสิ้นไป จัดการมันโจ๊กเกอร์ <laughs> เพื่อเพื่อน บินขึ้นไปฟู ไม่นะขวนเข้าที่หน้านะครับ นี่ใหญ่แค่ไหนก็ล้มดังเท่านั้นนะครับ <laughs> ชนะแล้ว <laughs> เฮ้ยเราชิงอันดับหนึ่งเลยดีไหม <laughs> ดูท่าแล้วเราชิงอันดับหนึ่งเลยดีกว่าไหมแต่ผมไม่ชิงอันดับหนึ่งแน่นอนนะผมก็เล่นไปเรื่อยๆของผมเนี่ยเพราะว่าผมคิดว่านอนมาแล้วอะเรื่องกัดทองต้องเป็นของผมนะครับแบงค์เขียวเฮ้ย101โอ้โหเลย ตกซีกไหนก็ได้ถ้าตกซีกขวาก็100ถ้าตกซีกซ้ายก็ นะ <laughs> ก็ได้ไปอีกหนึ่งใบไงเรื่องนะโอ้โหอยากได้แล้วเกินชื่ออีริยบป่ะผมก็เรียกอีริยบเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าไม่มีใครคอมเมนต์ไงเรื่อง <laughs> ไม่มีใครคอมเมนต์ไงผมก็เรียกอีริยบเหมือนเดิมนะครับ นั่นชื่ออีริยบแหละ <laughs> ไม่งั้นก็ อียบ อียบ <laughs> ประมาณนี้นะครับไปลุยต่อเสียเวลาอีกแล้วโอ้โหก็พูดนอกเรื่องนอกทางไปเรื่อยอ่ะ <laughs> กูต้องจัดชุดนี้แน่นอนนะครับชุดนี้ไฟกระพริบแน่นอนนะครับเอาอันนี้เอาอันนี้ เอาตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ไปลุยมาดูคู่ต่อสู้กันนะครับว่าจะเป็นใครแข็งแกร่งแค่ไหนโอ้ยมันก็แกร่งกว่าเราหมดเลยอ่ะแต่ว่าเราเลือกตัวมาชนะทางหน่อยๆนะครับ <laughs> มาเลย ยับกูตายไหมดูสิอุ้ย180ฟ้ายับเราไม่ตายโอเคมา <laughs> ฉันก็มีกัดทองนะแต่นายมีวิบวับเลยน่าอิจฉาชิบหาย <laughs> มาเลย อะไรมันชื่อแลมโพอะไรคัดทักอย่างผมก็ลืมไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยราชาสลับ ยังไงก็ต้องเรามี3นะตาหน้ามัน ทำอย่างนี้นะครับ <laughs> มาเลยมันเป็นกลลวงทำอย่างนี้นะครับผมจะพูดให้ฟังนะครับมาเลย <laughs> เมื่อไหร่ที่ฉันเปลี่ยนตัวจะต้องเกิดศพขึ้น <laughs> เอาสิรับ damage ไว้นะครับ มันถ้ามันโจมตีสองมันจะฉลาดกว่านี้นะครับผมจะทำอย่างนี้นะครับ ตายซะ <laughs> มันไม่ตายหรอกเราอะตายแน่ๆนะครับแต่เรียก stack มันนะครับมาเลยมี3ใส่มาสิ <laughs> ใส่1อ้าวไม่ใส่ โชคดีจะถีบมันต่อไปนะครับ <laughs> ถีบต่อ ไม่นะ <laughs> เจ็บใจไหมเอาซิมี5แล้วนี่ อ๋อมันกลัวเราป้องกันนะครับ มันก็เลยไม่กล้าใส่ทีนี้มันใส่5แน่ๆนะครับผมคิดว่าเราป้องกัน4นะครับ <laughs> 5จริงๆด้วยโอเค มันไม่เคยเจอผู้เล่นอย่างเรานะที่แบบว่าห่วง stack สุดๆนะครับ <laughs> คือมันไม่เคยเจอผู้เล่นอย่างเราไงคนบ้าอะไรจะห่วง stack ขนาดนี้นะครับคือผมเองนี่ไง <laughs> เจอแต่สายป้องกันใช่ไหมฉันก็ป้องกันแต่ตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหต้องโจมตียัน3เลยนะแล้วก็ ดูก่อนดูอัตรานะครับป้องกัน2อยู่เรียบร้อย <laughs> ตายซะ เงียบ มาเลยเฮ้ยจริงๆ ฆ่าแล้วเก็บ stack ไว้เพื่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ แล้วโหป้องกัน2นี่ถือว่าเปลี่ยนตัวโอ้โห เสียดาย stack มันเหลือ3เองอะ โอเคผมก็จะฆ่าแบบนิ่มๆเลยนะพูดตรงๆนะครับผมจะทำอย่างนี้นะครับ <laughs> ป้องกัน2อะเซเดี๋ยวมันต้องใส่ทั้งหมดที่มีนะครับใส่ผมนะเพราะว่าผมมี4นะครับมันมี5อ้าว ต้องโจมตียัน5นะ5ก็ยังไม่รู้จะล้มได้หรือเปล่านะครับสำหรับมันนะสำหรับฝ่ายตรงข้ามนะครับ โจมตี4รู้มากอันนี้คือรู้มากนะครับมันรู้ผมจะไม่ป้องกันแล้ว <laughs> ก็เท่านั้นนะครับไม่มีประโยชน์แล้วนะครับโจมตี1โจมตี2พอดีเลยแล้วก็3นะครับป้องกัน1เพื่อมันเก็บ stack ไว้เพื่อนนะครับ2 3นะครับเก็บไว้2พอ <laughs> เรียบร้อยนั่นเก็บไว้เพื่อนจริงด้วยนะครับนี่ตายไปซะ <laughs> เฮ้ยมี5มีสิทธิ์ล้มเราได้นะเนี่ยชิบหายแล้ว ลืมไปเลยเนี่ยตายแล้วล้มผมได้แน่เลย มันโจมตี4อ่ะ <laughs> ฟุกจัดจัดอะยังอยู่นะครับ ตายไปซะ <laughs> โอ้ยนี่เกมต้องสูสีอย่างนี้นะครับผมถึงเลือกตัวแบบนี้มานะครับบางคนอาจจะเลือกตัวแบบ เหนือสุดรัสเซียอะไรก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ ปาดได้39เลยอ่ะโอ้โห ดูดีจะจัดนะครับ โอ้ย มาเปิดของกันดีฟ้า <laughs> ตรงที่ลุ้นก็คือตรงนี้แหละครับ เฮ้ย500ได้จังน้อยแต่ก็ยังดีนะครับเพราะว่าก็อยากได้ DNA อยู่อ่ะ พอดีฟ้ารู้สึกว่าจะยาวแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะเปิดการ์ดแถมนะครับ ได้เปิดไหมดูสิ เนี่ยเปิดแถมนะครับเปิดนี่ปั๊บ แล้วก็เปิดนี่ปั๊บ โอ้โหได้ฟรีๆนะครับ <laughs> เข้ามาอยู่ในกรงเลยอ่ะไม่ต้องฟักนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆผมพูดเลยนะ season pass เนี่ย ผมยังไม่เคยได้ของดีเลยนะครับ season pass ที่เนี่ย ผมยังแทบจะไม่ได้เปิดการ์ดเลยนะครับ แล้วก็ไอ้การ์ด24ชั่วโมงเนี่ยผมได้เปิดอยู่แต่การ์ดพวกนี้ผมยังไม่ค่อยได้ของดีเลยนะปกติเนี่ย season pass ที่แล้วนะผมได้แต่พวกเนี้ย ผมได้ตัวไฮบริดอย่างเดียวเลยนะครับที่ผมเปิดนะครับได้ต้อง 4-5 ตัวนะครับซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ นี่ไงเห็นไหมดูดิมีจะ2ตัวแล้วอะคิดดูก็คือไอ้ตัวที่30ผสมกับ10เนี่ยครับ ถ้าผสมกันก็จะเป็นเวล40นะครับผมจะพูดให้ฟังก็คือเกือบจะได้เวล40เวลตัน2ตัวแล้วนะครับมันขาดนิดเดียวแต่ว่าผมก็ไม่ซื้อให้เวลตันหรอกเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะเพราะว่าก็ เป็นตัวกำลังลบแต่ก็ไม่ได้เป็นกำลังลบหลักนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันก็ ก็ยืดยาวแล้วเพราะว่าลีกก็ยังเหลือเวลาอยู่นะครับ <laughs> ยังเหลืออีกวันหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ น่าจะหมดพรุ่งนี้ตอน 2 ทุ่มนะครับผมคิดเอาไว้นะครับ24 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนั้นแหละเราก็จะมาตัดสินกันนะครับว่าใครจะได้การ์ดอะไรอะไรถ้าใครเป็นยังไงลีกตึงไหมอะไรไหมก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ผมฟักตัวนี้ก่อนแล้วกันอ่ะ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะสำหรับคนที่กด Subscribe แล้วนะครับก็กดติดตามนั่นแหละอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะเพื่อผมจะได้อยู่ทำคลิปต่อไปอีกนานๆนะครับผม <laughs> ถ้าใครอยากดูก็นั่นแหละอย่างที่ผมพูดนะครับขอไข่ตัวนี้หน่อยนะครับ ทำไมผมฟักทุกตัวบางคนเขาไม่ฟักนะ ผมพูดจริงนะผมฟักหมดทุกตัวนะครับ เห็นไหมของผมแทบจะไม่มีค้างนะครับมีค้างน้อยมากนะครับเห็นไหมมีค้างแค่กี่ตัวเอง1 2 3 4ตัวนะครับทำไมผมถึงอย่างนั้นเพราะว่าผมฟักแล้วผมก็ขายเอา DNA นะครับฟักแล้วก็ขายเอา DNA นะครับเรื่องของเรื่องนะครับเพราะแบงค์เขียวผมคิดว่าหาง่ายนะ หาง่ายนะเห็นไหมว่าผมอัปเกรดอันนี้ไปนะครับจากหมื่นของผมมี10,000ใช่ไหมก็เหลือ 7,000 ตอนนี้ผมมี 8,500 แล้วนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก 1,500 นะครับทั้งที่แบบว่าผมพยายามแบบว่า พยายามฟักตัวเห็นไหมพยายามฟักตัวพยายามอะไรเราก็อย่าไปเอาอันนี้นะครับอย่าเพิ่งไปฟักอันนี้อันนี้มันแพงอันนี้มันแพงนะครับ เครื่องที่3นี่มันก็จะใช้25นะเครื่องที่4ใช้50นะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันแพงนะครับแล้วอันนี้เราก็โวนเดียวพอเพราะอันนี้มันใช้100นะครับ ตอนนี้ผมก็โวสัตว์น้ำอันแสนน่ารักของผมผมบอกอยู่แล้วนะครับผมชอบไดโนเสาร์น้ำนะครับชอบนี่ไอตัวพวกน้ำนี่ทั้งหลายนะครับแล้วก็ชอบไดโนเสาร์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะก็คือนี่ไงผมยังจัดอยู่ด้วยกันเลยนะครับตรงนี้ ตรงไหนวะ <laughs> ตรงไหนวะที่คุณจัดนี่ไงเห็นไหมน้ำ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 ทั้งหมดเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีป่าปลายมั้งอะไปอยู่ตรงอื่นมั่งนะครับมีตรงนี้มั่งนะครับมีตรงนี้มั่งนะครับเพราะว่าเพื่อให้สวนสนุกมันสมดุลไงเวลาคนเข้ามาดูมันจะได้เจอกันไงแล้วก็นี่ครับน้ำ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 เห็นไหมเห็นไหม <laughs> พยายามที่จะให้อยู่ด้วยกันนะครับน้ำน้ำนะผมชอบมากในเสาน้ำอ่ะ ก็พูดไปเยอะแล้วนะก็ย่นย่อไปเยอะแล้วนะใครรำคาญก็กดปิดคลิปไปก็ได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับ <laughs> กดแชร์กดไลค์ด้วยครับอ่ะ See you again ทุกคนนะครับแฟนด้ายังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าคลิปนี้ลงไม่ทันก็ผมอาจจะไปลงพรุ่งนี้เช้านะครับ เอาอีกทีแล้วกัน See you again ทุกคนนะครับแฟนด้ายังเล่นอยู่ <laughs>